คณะครู บุคลากร ศิษย์เก่า และนักเรียนที่มาเข้าค่ายปฐมนิเทศ ดอกไม้บานที่กาญจนาชัยภูมิ ประจำปีการศึกษา 2566 ทุกคน ผู้อำนวยการมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายปฐมนิเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิ ในครั้งนี้ จากคำกล่าวรายงาน โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิ เป็นโรงเรียนวัตถุประสงค์พิเศษ จัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติของล้นเกล้าราชการที่ 9 ถือได้ว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนของพระราชา มุ่งเน้นให้มีลักษณะเช่นเดียวกับโรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือโรงเรียนมหาดเล็กหลวง ไม่ห่วงเรื่องการปั้นนักเรียนมัธยมให้เป็นเทวดาเหมือนกันหมดทุกคน ได้คะแนนกันคนละร้อยละพันคะแนน เท่ากับการสร้างเด็กหนุ่มที่ขยันขันแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ เตรียมพร้อมที่จะรับภาระต่างๆที่จะมีในอนาคต ไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ ที่อยากได้ก็คือ เยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี และก็จะไม่เสียใจเลยถ้ามีคนมารายงานว่าเด็กนักเรียนคนหนึ่งอ่านหนังสือไม่คล่อง ศึกษาพอที่จะรู้ว่าความเป็นลูกผู้ชายคืออะไร และขี้แยคืออะไร ไม่อยากได้ยินคนฉลาดมาบ่นอีกว่า ปัญญาท่วมหัวเอาตัวไม่รอด สิ่งที่ต้องการในโรงเรียนคือให้การศึกษาเป็นเครื่องมือทำให้เด็กเป็นเยาวชนที่น่ารัก และเป็นพลเมืองดี ไม่ใช่การทำลายบุคลิกภาพเสียหมด โดยการบรรทุกหลักสูตรและระบบต่างๆลงไป ต้องการให้การศึกษาเป็นสิ่งที่งดงาม จนทำให้เด็กที่ออกไปแล้วหวนกลับมาคิดถึงด้วยความภาคภูมิใจ ขออย่าเอาโรงเรียนนี้ไปเปรียบเทียบกับโรงเรียนอื่น เพราะเรามีจุดประสงค์ต่างกัน โรงเรียนของเรานั้นมีหลักสูตรการเรียนการสอนตามสพฐ.กำหนด นักเรียนจะได้เรียนรู้และมีความรู้เหมือนนักเรียนของโรงเรียนทั่วๆไป เช่น การจัดการเรียนการสอนเน้นวิทย์คณิต ห้องเรียน SMTE และโครงการห้องเรียนกีฬาเป็นต้น ลูกๆคงรู้แล้วว่าสิ่งที่โรงเรียนของเราต่างจากโรงเรียนอื่นทั่วไปคือ การสร้างบุคลิกภาพ เป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี ซื่อสัตย์สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี เป็นเยาวชนที่น่ารักและเป็นพลเมืองดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้โรงเรียนของเราได้ปลูกฝังมาตั้งแต่รุ่นพี่จนถึงปัจจุบัน ดังนั้นการเข้าค่ายครั้งนี้ เสมือนเป็นการเตรียมให้นักเรียนได้มาปรับตัว มารู้จักเพื่อนๆ พี่ๆ รู้วิถีและแนวปฏิบัติของความเป็นลูกกาญจนา ผู้อำนวยการหวังอย่างยิ่งว่ากิจกรรมของค่ายนี้จะช่วยปรับทัศนคติของนักเรียน ให้พร้อมที่จะมีบุคลิกภาพที่ดี เป็นผู้นำ เป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี และหวังอย่างยิ่งว่านักเรียนจะมีความสุข เมื่อได้มาอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการนักเรียน ศิษย์เก่า คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ที่ทำให้มีกิจกรรมนี้ขอขอบใจลูกๆนักเรียนชั้นม.1 และม.4 ทุกคน ที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อพญาแล ช่วยดลบันดาลให้กิจกรรมค่ายครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ และขอให้ลูกๆนักเรียนศิษย์เก่า คณะกรรมการนักเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้มีความปลอดภัย เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สวัสดีครับ